ยิงรถจ้ายิงรถอ่ะรถจ้ายิงรถอยู่พี่
สวัสดีสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนลุกขึ้นลุกขึ้นเลยสวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้า
ลุกขึ้นกันแล้ว ลุกขึ้นกันลุกขึ้นเอาลุกขึ้นมาหาเอ้ย หนึ่งสองค่ะ เออมาแล้วค่ะ ลุกขึ้นกันนี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเอ้ยมาแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆเออนั่น
ว้าว อีหนูยังมาผู้เดียวมั้นี่อ่ะยังมายังมาพี่ ยิงรถมาแล้วเด้อมาเจ้าค่ะเจ้าแม่นะคะมือเจ้าขาผู้บริหารจัดการแห่งสำนักมักเซิงนะคะบริษัท BC แบรนด์จำกัดมหาชน เนาะ เขาเป็นอัน ผู้จัดการใหญ่ค่ะมือเจ้าขาบ่มีผู้ใดกล้าหือกล้าหือน้ำนะคะเนาะ
อาหารนางบี
เออน้ำ
Here. Here.
นั่นบนตูดนี่
Here. Here.
เฮียพอเฮียแม่มึงติมึงจะเฮียพอเฮียแม่มึงทำไมนักหนา
What you need?
มึงสิเฮียเฮ็ดหยังนี่น้ำกูอยู่ข้างหลังเราเป็นหยังคือว่าจับให้กู ว้าย เฮียเฮียเฮียอยู่มึงนี่แหละ
Here. Here.
เออจริงรถมา
Here.
โอ้ยหนูคุณอยากกินน้ำนะลูก โอ้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเอาไป
She want to me.
กินอ้ายเพิ่น
She want to me.
นี่ท่านะ โอ้ว่าแต่เพิ่นสิกินเพิ่นเอาไปเฮ็ดอ้ายซะเพิ่น
ยิงรถนะคะยิงรถเห็ดนังบีเห็ดมาแต่ยิงรถสิกินมาได้แท้เอาไปทุบขาเพิ่นนะคะมันจะขา
เฮ็ดอ้ายเอ้ย โอ้
นี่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 มองนี่
นี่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 
นี่นี่ทุบมาแห้งๆ
นี่ นี่
อีก แห้งๆทุบแห้งๆ อ้าว หญิงรถ26 ปีเป็นคนสวยด้วยเนี่ยป้าพี่
นะ ขยับไปขยับไปหาอ้ายเอง
เออพอยับตัวนั้นมาอีก เออ เอาหอมพี่ไอ้น้ำนี่หอมพี่ไอ้น้ำหอมหอมหอม
หอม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 โอ้ยเพิ่น
เอ้ ย she want you kiss actually นะ อาร์ต ว้าว
เฮ็ดคือมันนะแม่
ว้าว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 สวยมาก
เยี่ยมเยี่ยมก่อนไหมสวย
ว้าวสวยหนอ เออเพิ่นงามแล้วค่ะมือเจ้าขาอย่างรถสวยนะคะอู้แสบแหง
เอ๊ะจังไหนบ่เป็นตาย้านแท้
อุ้ยแสบแหงแสบปิดปิดแม่ปิด
ผักบ่แซ่บ
บอผักบ่แสบเอือ
คัน คันแม่บ่อยู่มันสิได้กินดอกแกงหน่อไม้
โอ้
เออก็แม่บ่เฮ็ดเนาะ
เดี๋ยว
เอ้าอีหลีแล้ว
แม่บอกว่าขันกูมาอยู่มึงไม่ได้กินดอกแกงน้องไหม ก็ท่านกูสิอยู่ให้แม่แกงน้องไม่ให้กิน
เอ้าแม่บ่เคยแกงเด้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพระเจ้าค่ะ
มันจะกินได้ไหม
เดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวสิหาลักน้องใหม่เขาเด้อ
โอ้น้องไม่เอ้ยแหวนเอามาให้เต็มเอามาหาเข่าผักอันหนึ่งเอามาหาเข่าให้
เดี๋ยวหนู
ไปตัดอ้อยอยู่
บอหนูสิไปหาน้องใหม่สดมาให้นี่นะ
มันบ่มี
บอกมีจังไดเดี๋ยวหนูสิหาให้
มันเบิดยามแล้ว
<laughs> นี่จ้ะผัดกะเพราอยู่ ผัดกะเพราให้ไอ้สติ๊ก นะคะไอ้สติ๊กชอบกินผัดกะเพรา เนี้ย ผงชูรสไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะเดี๋ยวมันหล่น ไม่ต้องใส่หลายผงชูรสใส่ชำนี้พอ แซ่บ เนาะ ใส่ซอสก่อนค่ะ โอเคใส่ชำนี้พอ กะเพราอยู่ไหนจ๊ะ
เอา
เจ้า
จ้าแม่นี้กินข้าวเหนียวไหม
ขอบเอ้ยเอิญทุกคนกินข้าว เอิญทุกคนมากินข้าว
มากินข้าว
เรียบร้อยแล้วกะกระเป๋ากู มัดเข่าอันนี้จ้า เขาไปแล้วก็แซวไปเด้อ
เอาจานไปยังนั้น
บัว กะเพรานางบีจะไม่ใส่อันนี้นะคะไม่ใส่น้ำตาลค่ะเพราะว่านางบีไม่ชอบกินหวาน บ่ใส่ค่ะ
มากินดีหรือไปกิน
แดดมันซองบ่บางนีนะ ซองก็ไปกินพุ่น มาเด้อนะคะกินข้าวด้วยกันนะคะมุเจ้าขาถ้ามียังกินเอื้อยนางบีผัดมีแกงหน่อไม้นะคะมุเจ้าขามีแกงหน่อไม้ แล้วก็มีผัดกะเพราเนื้อแล้วก็จะผัดผักหมูจ้ะผัดหมูใส่ผักค่ะ เจอซิมมังกรคาเดเบล Where is Mr. Stick Inside ค่ะ เอามาเอามาเอาจานมาค่ะเอาจานมาค่ะ เอาจานมาค่ะ กับข้าวเสร็จแล้วด้วยจ้ากับข้าวไปนิวไปกินข้าวก่อน
ไปเดี๋ยวยกตามไป
เอามากับข้าวอยู่ในห้องครัวอีกเด้อชุดหนึ่ง ผัดเรียบร้อยแล้วค่ะมื้อเจ้าครา ผัดเรียบร้อยแล้วค่ะมื้อเจ้าครา สติ๊กเด้
บ่เห็นไปหาโคกแม่นบ่
ไปใส่
โอ้นี่เด้สติ๊ก กินข้าว
มาเร็วโอ้ฮ้อน
จ่าด้วยน้องอีมี่ไปจ่าด้วยแล้วจ่าด้วย
เยอะแต่โดยซ้ำซ้าย
จ่าด้วยจากไกลจากลา
เยอะ
จากกันจริงบิ๊ก
เยอะ
ใส่หม้อเขา
นางบีนะคะมื่อเจ้าค่ะ
ไม่เราต้องปิดแมสกินข้าว
ปิดแมสกินข้าวบ่ก็เบาไป นางบีนะคะนางบีบอกเลยนะคะว่าอันนี้คือนางบี ลงที่ดินนะคะเอาไว้ปลูกต้นรักจ้ะ
เฮ้ย ไม่จัดปีไหม
เอาไปจัดปีใหม่บอกป๊าดลงทุนเอาขี้ดินเป็นแสนๆไปจัดปีใหม่มาสั้นนะคะ เนี่ยค่ะปลูกต้นรักค่ะพระเจ้าค่ะว้า พวนน่ะดำขี้ดินลง ให้นมลูกทานได้ไหมคะบอ อย่าสีฟ้าสีแตกค่ะโอ้โหอีท็อปทอดไข่ได้สุกมาก เอายกมาหมดหม้อเลยเด้อแกงนั่นยกมาทั้งหม้อเลยมันกินไม่พอกันหรอกมันอร่อยมาก มันแซ่บหลายเด้อสิบอกให้เด้อไอ้สติ๊กกินข้าว จ้าโดยไอ้สติ๊ก จ้าโดย กินข้าวจ้าโดย
Chào tôi.
จ้าโดยกินข้าว
Chào tôi.
จ้าโดย
Chào tôi.
บ่ได้เพราะสอบกระเทย
Chào tôi.
ตะไคร้จะกล้าดิ
เอาข้าวเดียวมานำมาไอ้จอดกินอะไร
ไอ้จอด ไอ้จอด
ไอ้จอด
เฮ้ยแล้วฮะ
นั่นครัวแล้วตัว
ข้าวเหนียวเห็นนึ่งเดียวเองนะ
อย่า เข้ามาเหลือแค่นั้น
อย่าอ้าปากกว้าง
มาเด้อค่ะมือเจ้าค่ะ
ดูทอดเล็ก
ลูกเนี่ยปากกว้างแล้ว
จ้าเนื่องก่อยบีเยอะเยอะเยอะจ้าจ้าโดยดังโดยเด้แอมละไกลละกล้ากับแม่นโดยนี่เฮ้ยแซมซ้ายเยอะ จ้าโดยเพราะเป็นอย่างที่จังทอดได้แข็งจังซี่อ่ะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทอดแบบนี้เลยนะไข่เป็ด เขาเอาลงแล้ววันนี้ไข่
เห็นสายไหม สายอยู่ในนี่
ผู้ใดสิกินเป็นแม้กระทั่งไข่ดาวมันยังทอดไม่เป็น แม้กระทั่งไข่ดาวมันยังทอดไม่เป็นนะเอาความโง่ของคน
เป็นอย่าง
มันสุก มันแข็งเลยเนี่ยเห็นบ่
George?
จริงๆแล้วเขาเอาลง
เป็นอย่างมันกินได้มันกินได้
มันกินได้อยู่แต่พูดถึงว่าการกินไข่ดาวที่ให้มันเป็นลาวาน่ะมันกินยังไง
อ่ะก็บอกว่าลาวาก็ว่าเอาสุก
อุ้ยกูไม่ได้เบาสุกเลยชอบมึงอยากสิมาเบาให้กู
สุกสุก สุก หนูอัดวิดีโอไว้แล้ว
เอาอาม่าหลักฐาน เอา
เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
เอาข้าวอะไร
เจ้าว่าเอาสุกสุก
ลองกินข้าวเหนียวก็ได้วันนี้มา กินข้าวน้ำกัน
จะโดยยายาจะโดย
คิดถึงหญิงรถจ้ะหญิงรถจุพุ่นหญิงรถกินข้าวอยู่นะคะเนาะแม่ป้อนพอแล้ว นะคะหญิงรถแม่ป้อนข้าวอยู่จ้ะ
สติ๊กเอาข้าวอะไร ข้าวเหนียว
Normal rice.
น้องอะไร
เขาธรรมดาคือเขาอีหยังกูก็ไม่เห็นข้าวมีข้าวอะไร special เลย
เอาข้าว
กินข้าวน้ำกัน คน
พอแล้ว
unlovable กาแฟไม่โปะอยู่จ้ะ มีโผอยู่เอาไปกินเด้อ
Thank you.
นี่มือนี่มีล้มเนาะ หมู่บ้านว่ามีลมเด้
แต่ถ้าอยู่กลางแดดอะคือร้อนเลยนะแต่อยู่ในร่มมัน
ใช่
You can close your fingers.
มืออื่นอาจจะเย็น
Look at his bowl. กินข้าวน้ำกันแซ่บจะแซ่บ
Yeah, how is it?
แล้ว
นี่เด้
ลบดุงสนะ ตังไงเอ่ย
Thank you.
พี่ดิงน่ะโดเองนางปวดจีเลยเลยอุเนก็ดุงอุตุก็ดุง
แม่กินข้าวบ่
สติ๊กไปนั่งนู้นสิวู้เราจะมานั่งเบียดทำไมเนี่ย หงุดไหล เอานั่งมีฝากไป
ค่อยๆลง
ซัมนี่เด้อค่ะเด้อกินเขาก่อนอย่าลืมนะคะสินค้าโปรโมชั่น เด็ดๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ